เฮ้ยชอบดนตรีอ่ะตึ้ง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 
เฮ้ย
เออ
แล้วทุกคน
เออจริง
เออ
ปึ๊บปึ๊บ
ชอบอ่ะสวัสดีค่
เออ
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ
ะ กลับมาพบกับพวกเรา ยังไม่ move on สักที
จริง
ไม่ move on ไปจากโตตี้จนกว่าพวกเราจะดูครบสิ
ใช่
เราก็จะมาดูเป็นน้องๆ Atlas ซึ่งเราก็ยังไม่เคยทำ React ของน้องๆมาก่อนเนาะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่เราจะดู
อืม
อืม
ก็คือเป็นของน้องๆ 4EVE ซึ่งเราก็ยังไม่เคยทำเหมือนกัน
เปิดมาก็คือดู performance กันเลยว่าแต่ละวงเป็นยังไงนะคะ
ใช่ ใช่ครั้งแรกเลยครั้ง
Okay.
อ่ะใช่
แรก
Mayday โอ้โห กูต้อง Mayday แล้วเนี่ย
โอ้ย <laughs>
อือ
เขาใส่ชุด
โห
หือ
สีแดงกันเนาะ
โห ขาวมากขาวมาก ชุดขาวมาก
เออ เฮ้ยเฮ้ยนั่น 4EVE เหรอด้านหลังน่ะเห็นปะ
อ่ะโดนตกแล้วหนึ่ง
ไหน อ๋อเมื่อกี้เห็นแวบๆใช่
มองไม่ทันเลย แกทำไมน้องๆเยอะอย่างนี้เนี่ย
อืม
เอา
กี่คนวะเจ็ดเหรอ
ไม่รู้เลยอะ7 หรือเปล่า
เออ
เออ สองสี่หก
เออเจ็ด
เออ 7เพราะ4EVE
เจ็ด
ก็7
อืม เฮ้ย เพลงเจ๋งนะเนี่ย
เออ
เอาละเดเดกันมาทุกคน
จริง
อ่
เฮ้ย
แอตลาสนะ
า
เออ จดเข้า list เลย
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยชอบดนตรีอ่ะตึ้ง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 
เฮ้ย
เออมีหลายนี่ว่ะหลายแนวอ่ะเขาเรียกเนาะหลายหลายแบบหลาย
เนาะ
beat ในเพลงเดียว เออ
เออเขาใส่ถุงมือด้วยนะ
เออ
เออ
เท่ว่ะ
เออ
แบ่งแบ่งแบ่ง
แต่เพลงได้ยินเพลงก็ไป
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงแฟนคลับเหรอ
เฮ้ยนี่คือน่ารักใช่ไหม
ได้ยินปะคือเสียงใครวะ
น่าจะ ไม่ใช่ปะ
เออ
ฉันว่าเสียงน้องปะเออ
เสียงน้องเขานั่นแหละ
เมเดแปลว่าอะไรวะ
Mayday Mayday ก็คือเวลาเครื่องบินจะตกอ่ะ
มันเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือปะ
สัญญาณของ
เออ
เออ
อ๋อ
ขอสัญญาณช่วยเหลือ
อะไรนะชอบ
อุ้ย
น้องคนนี้ตัวใหญ่มากอะตัวโตมากเลยอะ
<laughs>
สูงสูง
เออตัวสูงมาก
สูงสูง
ลูกครึ่งลูก
อ่า
โอ้โอ้ยเขาเสียง
โอ้จริงจริง
สูงเลย
เขาเหมาะกับแรปนะได้ยินปะเสียงเหมาะกับแรปมากเลย
109 เออจริง จริงเสียงใหญ่
อืม
โอ้ย
เออ
ชอบอ่ะ
เออว่ะ
คือความเกาหลีสูงมากเลยนะ
จริง
จริง
ไอ้นี้ก็คือ T-pop จริงๆเนาะเป็นแบบ บอยแบนด์
จริง
อืม
เออ เฮ้ยตามจริงด้านหลังต้องอยากสีแดงเนาะมันกลืนว่ะ
น้องคนนี้เท่เนี่ย
มันเกิน
เออ
กับน้องที่ใส่ชุดสีแดง
อาจจะแบบว่าเป็นสีแบบร้อนแรง
ร้อนแรงไง
ต้องสีอื่นอ่ะมันกลืนอ่ะเพราะว่าใส่สีแดง
ฉันชอบน้องนี้มากเลยอะ
ใช่ใช่
<laughs>
ชุดแดงทั้งชุดใช่ไหม
จริงจริงใช่
เออ เออ เออเออ จริงนะมันกลืนจริงๆนะเนี่ย
ไม่เขาก็มีสีขาวตัดอยู่ไงชุดแดงอ่ะ
ไม่ใช่เวทีไม่น้องน้องที่ใส่เสื้อสีแดงเนี่ยมันจะกลืน
<laughs>
กับสีดำอย่างเงี้ยมันต้องพื้น ฉากหลังต้องเป็นสีอื่นอ่ะ
แต่ผิวน้องก็ขาวอยู่นะ
โอ้ยเท่
น้องมาจากเวทีไหน
ถ้า นี่ไง
อ๋อ XO XO Entertainment
อ๋อ XOXO
ไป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 เออ
ก็คือค่ายเดียวกันกับโฟอีป่ะ
เออ
ไม่ใช่
เฮ้ย
โอ้ยเต้นนี่แบบว่า
ท่าเต้นเท่นะเนี่ย
ไอ้
โอ้เหมือน
ตึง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 ชอบอ่ะ
นึกถึงเลยนึกถึงแบบ เนาะแบบบอยแบนด์เกาหลีอะไรเงี้ย
อุ้ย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 
อืม
จริงจริงอุ้ยมีท่าจบอ่ะเออท่าจบไงนะ
เรื่องอะไรเขาทำไงวะ
ไม่รู้อะตัว M เหรอ
เหมือนแบบยากกว่า
ก็
ตัว M
นั้นอ่ะ
คือเนี่ย
ป่าวะ
ต้องยากกว่านั้นนะ
จะบอกว่า
นี่ดี
ทำอะไรก็คือไม่เหมือนกันเลยนะเราเนี่ย
เหมือนยากกว่านั้น
เออน่าจะแบบ ตัว A ป่ะ at last อะไรเงี้ย
อุ้ยของกูเห็นเป็นอย่างนี้ว่ะทุกคนไม่เห็นเป็นอะไรทั้งนั้น
อ๋อเออว่ะ
อ๋อ
เออ
เรามาไล่สมาชิกกันก่อนก็คือมีสมาชิกทั้งหมด
เจ็ดค
7 คน
น
ก็เป็นมิวออน
แรง
เออร์วิน น้องแพทน้องไนซ์น้องภูมิ
ใช่ วินก็คือ
เจษแล้วก็จูเนียร์
เอ
โอ้น่ารักมาก
อ
คือตอนนี้เราก็แบบเหมือนกับรู้จักน้องเป็นครั้งแรกจากเวทีนี้น้อง่ก็อาจจะ
ใช
ใช
ยังแบบไม่ได้คุ้นยังไม่ได้คุ้นหน้า
่
บางคนเหมือนเคยเล่นซีรีส์ด้วยเนาะ
ทำความรู้จักแล้วนะจุดๆนี้
โอ้
เหมือนมีบางคนเหมือนเคยเล่นซีรีส์
อืม
ไปไปไปยังเหลืออีกหนึ่งคลิป
ไป
อ่ะ
for Eve
น้องๆโฟ อีฟ
for Eve ค่ะ
<laughs>
อีฟ
กูละเหนื่อยกับพวกมึง
แรง
ลมต้องออกจากไรฟันโฟอีฟแต่พอดีฟันห่างไปนิดนึง
เอออี
ลมออกเยอะ
กู
อี
เกลียด
ป้าป้าป้า
แต่ละคน
ป่ะ
บูตี้บอมบูตี้บอมบอม
หนึ่ง สองสามอ่ะมายัง
มาเร็ว
มาแล้วอู้
ไฟวิบวับวิบวับ
สีม่วง
เอออุ้ยเขานี่ไงเขาสลับกันเลยอ่ะ
อ๋อน้องน้องนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องเมื่อกี้ไง เออ
เอ
เอ้
นี่ไงแค่ชุดก็
อ
เอ
า
แลบ
อ
ก็แลบแล้วเนี่ยแลบซุป
เดี๋ยว
เอาว่ะนี่ไง อืม4EVE
อือหือ
แอด
Check it check it
<laughs>
อื
อันนี้ไงเขย่าตูดจริงๆ
ม
ชัดเลยถูกแล้ว
ด้วย เออ
Booty Bomb บัม
<laughs>
บอมบอม
อืม
อุ้ย
นึกถึงยอนอา
เออเออเออใช่
<laughs> จริง
อุ้ยจับหัวด้วยอะ
บอมแบม
เออโรลิน
อุ้ย
ไง
ชอบมาก
สไตล์
อะไรไม่รู้
เท่
อ๋อยเซ็กซี
เออ
่
อืม พี่ไม้
อืม
อืม
เออ
นี่
ชุดน่ารักเนาะ ชุดแบบ
ใช่
จริง
ดูออกแนวขี้เล่นเซ็กซี่อ่ะ
เออ โห
แกท่าเต้นมันเหนื่อยนะเอาจริง
มีความแบบเวฟ
อืม
ท่าเต้นแบบลุกลุกนั่งนั่งอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เอาแล้วทุกคน
เออจริง
เออ
บึบบึบ
ชอบอ่ะ
เออ
บึบบึบ แต่ละคน
เออ
บอมบอมหน่อย
ขอหน้าห้านนะ
บอมบอม
ไปเที่ยวข้างหน้าถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวขอหน้าห้านนะ
เออเออ
ทุกคนขอชุดแบบนี้นะครั้งหน้าที่ไปเที่ยว
เออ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  ปูปูป้องป้อง
เออน้องพัน
คือถ้าน้องๆใส่ fierce นะแต่ว่าถ้าเราใส่คือหมอลำเลยนะ
โอ้ย
แรง
แรงมาก
ไม่เป็นไรเลย
เราก็ fierce เหมือนน้องนั่นแหละ
fierce หมอลำ fierce เซิร์งหน้าห้าน
คือเหนื่อยจริงนะดูดิแบบ
ใช่
เหนื่อย
นั่งแล้วก็ขึ้นเลยอ่ะ
ท่าเต้นอ่ะ แกท่าเต้นมันเป็นท่าที่แบบออกแนวแบบ
ดูดิ
squat squat หน่อยอ่ะ
จริง เข่าต้องดีอ่ะ
<laughs> ไม่ได้แล้วหรอ
เฮ้ย
เออ นี่
อืม
นี่โชว์พัด
เอาแล้วทุกคนลุกขึ้นเดี๋ยวนี้แล้วก็บอมบอม
บอมบ้า
เอ
<laughs>
อ
อุ้ยชุดน้องคือข้างๆอ่ะ
โอ้โห พี่ไม้น่ารัก
ข้างๆคือเป็นซีทู
เออ
บอมบอม
นี่
แกท่าเต้นมันยากนะเว้ย
ยากมาก
เออจริง โอ้ยโอ้ยชอบท่าเนี้ย ที่
อ่
เนาะ
ขยับขาทีละ
ที่
า
นิดอ่ะ
แบบเออ
เออ
แบมแบมแบม
ไอ้ว่าท่าเต้นน้องตุ๋ย เออใช่
เออจริง
เออ
อื สุดว่ะ
ต้องยกให้ท่าเต้น
เห็น
จริงท่าเต้นสุดจริงน้อง 4EVE
เห็นมี เห็นหลังจากเพลงนี้ออกมาเนาะ เพลงนี้ออกมาก็คือเห็นรีวิวอย่างเงี้ยตามที่เขาพูดกันแบบว่าเอ้ยน้องๆก็คือดูโตดูโตขึ้นมาแบบ
อืม
ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนาะว่าเพราะว่าเพลงแนวพอ Booty Bomb ออกมาก็คือเป็นแนวเซ็กซี่เลย
มาก
มีความเซ็กซี่เนาะชอบใดๆคือชอบแบบชอบเพลงน้องมากเลยเนาะแล้วก็
เออ
ชอบดนตรีเพลงนี้มากเลยอะ แบบถ้าสมมติว่าตัดเรื่องของความหมายเพลงอะไรอย่างเงี้ยเออยังไงก็ชอบอยู่ดีอ่ะหมายถึงว่าชอบดนตรีลักษณะแบบนี้อยู่ดีอ่ะฟังแล้วก็แบบ
อืม
เอออยากเต้นตามน้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
สนุกอะไรเงี้ย
อืม
เออมันสนุกอ่ะเออ
ชอบ performance ของน้องๆด้วยเพราะว่าน้องๆก็
อืม จริง
เนาะ เวลาเต้นเนี้ย คือบางท่ามันก็ดูแบบยั่วยวนก็ชอบ
ยาก
อุ้ยอยากจะบอก
อืม
เออแล้ว
ว่ายากนะ
กำลังขาด้วย
ท่ายากด้วยอ่ะเออ
<laughs>
ใช่
จริง
คือย่อทีก็คือต้องใช้กำลังขานะ
อย่างที่มาซูบอกอะว่าแบบหัวเข่าต้องดีมาก
ใช่แล้วใส่ส้นสูงนะพี่
จริง จริงเลย
เออ
ขึ้น
ยาก
อืม
ลงขึ้นลงแบบปุบปับอ่ะ
จริง
ๆจริง
ใช่ใช่
ไม่ใช่แบบขึ้นลงอะไรเงี้ยคือ
แกแล้วเพลงมันหลายนาทีนะเอาจริง
เฮ้ยแต่อีกอันหนึ่งชอบเวทีชมเวทีหน่อยละกันก็คือ ชอบเขาเรียกอะไรอะมีการจัดแสงอะพวกสปอตไลท์ที่ส่องมาแต่ละคน
LCD อ๋อ
ๆอืม
อะเออ วันนั้นมันก่อนเพิ่งไปอ่านเรื่องนี้มาเขาจะเป็นเรียกว่า Light Engineering อะไรสักอย่างก็คือเป็นสาขาโดยเฉพาะเลยนะสาขาการจัด
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ไฟบนเวที
จัดไปจัดไป
เออสองสองวงนี้ก็คืออยู่ค่ายเดียวกันใช่ไหมเป็น XOXO Entertainment
ไหม
อยู่ XO XO
เราอ่านเราอ่านตอนแรกเราอ่านเป็นจุ๊บจุ๊บ
อืม
อืมถูกละ
เอนเตอร์เทนเมนต์
ใช่ใช่ใช่แบบ
อยู่
XO X ก็คือ XO รู้จักครั้งแรกก็ คือพูดแล้วก็คือ Gossip Girl
SL XO ใช่
ก็นั่นแหละชอบทั้งสองวงเลยเนาะทั้ง 4EVE เองแล้วก็
แอตลาส
Atlas
ทั้ง Atlas Atlas ก็คือโดนตกเต็มเต็มเลย
ค่ะ
เนาะ
แล้วก็อย่าลืมพวกเราเนาะค่าย
อืม
SMD Entertainment
เออ
นะคะมี 3 ช่องทางให้ติดตามก็คือ YouTube Twitter ก็ TikTok
HaeMaDuu นะคะพิมพ์ชื่อเต็มค่ะไม่ใช่ HMD เดี๋ยวเราจะหาไม่เจอเนาะ
อ๋อ โอเค แล้วก็ฝากอีกนิดนึงว่าเพื่อนๆอยากให้พวกเราไปดูคลิปอะไรเนาะของทั้งศิลปินไทยหรือศิลปินต่างประเทศอะไรเงี้ยแนะนำเรามาได้เลย
ขึ้นได้เหมือนกัน
แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะ
ที่เราจะแห่ไปดูแห่ไปกินแห่ไปเล่น แล้วก็แห่ไปเมาส์อะไรก็อย่าลืมมา ดูเราด้วยนะมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
มา <laughs> สูขึ้นเลยแล้ว <laughs>
เขาก่อนแล้วเล่น <laughs>